Big Destination ร่วมกับ Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดเมืองเก่าจากโครเอเชียครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากที่นี่โครเอเชียครับ ตรงนี้เข้ามาในเมืองก็เป็นเมืองเก่า แล้วก็
นี่ไงมี
สร้างด้วยหินนี่ พื้นก็เป็นหินกำแพงหินบ้านเป็นหินหมดเลย นี่คือเจ้าหอยนางรมอายุสามปีนะฮะ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เมืองแห่งความ slow life Ston ประเทศโครเอเชีย Ston เป็นเมืองเก่าของโครเอเชียที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณ แปด ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่เพียง สองพันห้าร้อย คน ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง เมืองแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของกำแพงเมืองที่ยาวที่สุดในยุโรปถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตร และด้วยเสน่ห์ด้านความเงียบสงบก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามามากถึงประมาณ แปดแสน คนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากที่นี่โครเอเชียครับ
อื
โอ้โหโครเอเชียมีกำแพงแบบนี้ด้วยเป็นเจ้าของกำแพงที่ยาวที่สุดในยุโรปต้องเรียนอย่างนี้เราอยู่ที่เมือง
ม
Ston ฮะเมืองทางตอนใต้ของโครเอเชียแล้วมาทางนี้เลยลักษณะนี้ทำไมต้องมีกำแพงเมืองนี้เป็นเมืองสำคัญมากตั้งแต่
สำคัญยังไง
ตั้งแต่สมัยโรมันสมัยก่อนเลยเมืองเมืองนี้เป็นแหล่งผลิตเกลือ
เกลือนี่คือ
ถือว่าเป็น
เงิน
ถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ใช่ไหมฮะ
ทองขาวเลยนะทองขาวเลย
นะบ้านเมืองแถวนี้ต้องมีเกลือนะฮะก็เลยต้องเนี่ยสร้างกำแพงล้อมไว้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมครับ
ใครมีเกลือใครรวย อ่า อ๋อ
รับรองได้ว่าสุดยอดวันนี้คุณผู้ชมแต่ต้องรอเราเดินข้ามกำแพงจากฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นก่อน
รอสักเจ็ดวันหรอครับ
คุณผู้ชม
เราเดินได้วันละหนึ่งกิโลเอง
เชิญครับไปเดินกำแพงกัน
เจอครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณเอและคุณนิรุตพิธีกรของเราก็พร้อมที่จะพาคุณผู้ชม เดินทางเพื่อเข้าไปชมบรรยากาศภายในเมืองกันแล้วสำหรับบรรยากาศภายในเมืองแห่งนี้ก็ให้ความรู้สึกถึงความเรียบง่าย และเงียบสงบ และเมื่อประกอบกับอาคารที่สร้างขึ้นในยุคกลาง ก็ทำให้เมืองแห่งนี้มีเสน่ห์สุดๆไปเลยครับ
ตรงนี้เข้ามาในเมืองก็เป็นเมืองเก่าแล้วก็
นี่ไงมีแยก
สร้างด้วยหินนี่พื้นก็เป็นหินกำแพงหินบ้านเป็นหินหมดเลยก็กลายเป็นภัตตาคารเป็นร้านขายของที่ระลึกไปแล้วลายหลักๆของที่นี่ก็คือเป็นขาวฟ้าลักษณะนี้นะฮะเป็นลายทะเลทะเลหน่อยนี่คือโครเอเชีย
อืม ผมชอบมากๆเลยครับ เนี่ยธงชาติก็ต้องมีเนี่ยมีสมอใช่ไหม
ใช่ไหมนี่นี่ ฮะ
ทะเลมีสมอ
นั่นแหละเป็นอย่างนี้หมดเลย
นอกจากเมืองสวยๆ และกำแพงที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว สิ่งที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับที่นี่น่าหลงไหลมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือผู้คนที่มีความเป็นมิตร ซึ่งทำให้คุณเอและคุณนิรุตพิธีกรของเรา รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ และนอกจากเมืองที่มีเสน่ห์แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือฟาร์มหอยนางรมคุณภาพดี ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง และถูกส่งออกไปทั่วประเทศ ซึ่งในครั้งนี้คุณเอและคุณนิรุตพิธีกรของเราก็ได้มีโอกาสขึ้นเรือ เพื่อไปชิมหอยนางรมกันสดๆ ถึงกระชังกลางน้ำกันเลยทีเดียวครับ
นี่คือเจ้าหอยนางรมอายุสามปีนะฮะของผมมีของผมแบ่งแค่สองชนิดฮะเป็นชนิดครีมก็คืออย่างครีมครีมหน่อยอย่างที่ญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับกับชนิดนี้คือชนิดเค็ม <laughs> ครีมกับเค็มใช้คำนี้ดีกว่า
ครีมกับเค็ม
สองอย่างพอคุณผู้ชมฮะเจ้าเค็มนี่คือจะมีรสชาติเอ่อเป็นค่อนข้างจะไม่มีครีมแล้วก็ มีรสชาติทะเลหน่อยลองดูเลย
ก็เรียกว่าแฟลตหอยหอยนางรมที่รูปร่างแบน
แบน
อันเนี้ย
นี่คือหอยแมงภู่
แมลงภู่
หอยแมลงภู่
สดสด
โอ้โหอันนี้แต่อันนี้รสจัดมากหอยคำ ต้องบอกว่าเขาวิธีการเลี้ยงเขาง่ายๆคุณผู้ชมเนื่องจากว่าหอยเนี่ยเขาไข่แล้วก็เขาจะกระจายอยู่ที่แถวเนี้ยเต็มไปหมดวิธีการเขาก็คือห้อยเจ้าเชือกนั้นลงไปให้หอยมาจับมาเกาะ
เป็นเป็นเชือกฟางอะนะ
เป็นเชือกฮะประมาณเหมือนกับเหมือนกับแหคุณผู้ชมฮะ
อืม
แล้วก็ปล่อยให้เกาะเกาะสักประมาณหนึ่งปีแล้วเขาก็ค่อยๆเอาเจ้าหอยที่เกาะระเกะระกาพวกนี้ออกมาจับแล้วก็มาจับคู่กันในราวที่สองนั่นนะฮะโดยใช้ซีเมนต์จับคู่เพื่อให้เขามีสเปซในการโตหมายถึงมีพื้นที่ในการโตราวหนึ่งประมาณสักห้าสิบตัวเลี้ยงอยู่นี้อีกสองปีแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับไม่ง่าย
จับคู่ ถูก
การทานเจ้าหอยนี้ก็ต้องอย่างที่เรียนฮะต้องค่อยๆซดมันก่อน อือหือ เราจะได้น้ำเกลือมัน จะได้น้ำมะนาว
เค็ม
ได้ความเค็มจากมือคุณนิรุตด้วยจะล้อเล่น
ไม่ไม่ เพราะเมื่อเช้ากินแฮมมาไง
แต่ถ้าคนชอบทานหอยนางรมรสจัดๆแบบนี้ทัวร์นี้ไม่ผิดหวังเลยผมบอกให้อร่อยมาก
อืม
อือหือ เรา ไม่ลืมสินน้ำใจ
ขอบคุณครับขอบคุณสินน้ำใจเขาหน่อย Thank you
Thank you โอ้โห นอกจากจะ สนุกนั่งเรือนะฮะ พูดคุยกับเพื่อน
ผมฟูเลย
เพื่อนๆร่วมทางแล้วก็มีอาหารอร่อยๆ มีประสบการณ์ใหม่ๆสุดยอด
ลุงเงี้ย ลุงเงี้ยไม่กินข้าวก่อนไปอ่ะ
ใช่ไหม
อืม กินหอยนางรมกับหอยแมลงภู่อย่างเดียวเลย
เรา หมดทะเลแน่เลย
<laughs> มีขนมปังไง
เออใช่ไหมฮะ
สบายเลย
ทัวร์นี้ไม่ควรพลาดคุณผู้ชมฮะคนรักทะเลรักอาหารทะเลรักธรรมชาติที่สุดของที่สุดฮะ
ครับ